ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่คือเก่าแหละครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่โชคดีอีกมื้อหนึ่งนะครับ ใส่ต้นเก่านี่แหละ ไปได้นกบักปีใหม่มามันซื้อว่าปีใหม่ มันซื้อว่าใหม่ครับซื้อมันก็เลยเติมปีเข้าไปกับเป็นปีใหม่นะครับเพิ่งเอามาวัง 2-3 มื้อนี่ ก็เลยมาลองขึ้นเบิ้งมือแรกนะครับเนี่ยขึ้นต้นนี่แหละ ลองฟังเสียงซื่อๆเพราะว่าเพิ่งไปเอามา ปรากฏว่าได้ยินแต่เสียงแปะโลดเมื่อกี้นี่ บ่ได้ยินเท่าเสียงขันหรอกครับนกป่าแต่ว่านก เฉลยนี่ นกต่อนี่ได้ยินอยู่ปรากฏว่าติดแล้ว นี่ก็กลับอยู่พอเพ่งคือเก่า เอาพอลงมา
แล้วนกฟ้าขันเลย
เนี่ยนกป่ากับนกนั่นแหละใส่กันเดี๋ยวก็ติด
ใช่ไหม
ต้นข้อ
นกป่าด้วย
นี่แม่อยู่ต้นไผ่นี่ไหมพอ
ฮะ
นี่แม่บินนี่นี่
นกเขาใหญ่
เออ
ว่ามันนี่ขันนี่เหมือนนกป่า
เออนกป่านี่แหละคันนี่เนี่ย นี่ครับลงมาแล้วบักปีใหม่ครับเธอเลยตัวแรกที่มาอยู่กับพ่อใหญ่อ้วน แต่ว่าอยู่น้ำเพิ่นก็ว่าได้หลายแล้ว ได้ตัวเก่งเนี่ยก็ไข่เนาะ
โอ้ยมัน
ได้บักเสียงหน่อยเนี่ยก็ไข่เนี่ยมึงเนี่ยเอ้าเป็นหยังคือหางหักหักนี่จังได
มันบ่ได้หัก
อ๋อบ่ได้หักบ่
ดินตี้ไปเลย
นึกว่ามันนกหลุด นี่ครับได้แล้วครับอันนี้ครับนกต่อตัวใหม่ของพ่อใหญ่อ้วน นี่เพิ่งเอามาครับเพิ่งเอามาได้บ่กี่มือได้2 มือมือที่3มือนี่ก็เลยเอาขึ้นเบิ่ง ปรากฏว่าได้แล้วตัวเบิ่งตัวที่2สีได้ปะครับตัวแรกนี่ขันดีแห้ง นี่ครับโอ้งามอยู่ตัวนี้ ก็ แต่เบิ่งผลงานต่อไปได้ครับเด้อบักปีใหม่ที่ได้เฉลยเท่าไหร่ ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งนับแล้วหนึ่งครับถึงมาอยู่กับพ่อใหญ่อ้วนก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานบักปีใหม่ต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวสิเอาออกแล้วก็เอาขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ